สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตนะคะ อขอ พูดถึงท่านเจ้าคุณพระสินีนาถนะคะ พระองค์น่ารักมาก แล้วก็พระองค์ก็ช่วยงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากมายนะคะ ก่อนหน้านั้นก็มีข่าวลือขึ้นมานะคะ ซึ่งภาพที่เราเห็นนะคะ จะเป็นภาพที่งดงาม สวยงามน่ารักนะคะ แล้ว พระองค์ก็เป็นกันเองกับประชาชน แล้วข่าวลือในอดีตนะคะ ซึ่ง ลือกันเยอะแยะมากมายนะคะ หาว่าท่าน ติดคุกบ้าง หาว่าท่าน เสียชีวิตแล้วบ้างนะคะ ตอนนั้น ก็ลือกัน หนูก็เป็นคนเมนเข้าไปตามช่องที่ปล่อยข่าวออกมาว่าท่านเจ้าคุณพระเสียชีวิตแล้วบ้างติดคุกบ้าง หนูเป็นคนเม้นกลับเข้าไปนะคะ ว่ากลับเข้าไปเยอะว่าอันนี้มันเป็นภาพนิ่งนะคะ ก็เลยไม่อยากให้ให้เหตุการณ์ซ้ำนะคะ พระองค์ก็ช่วยงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากมายนะคะ ก็ ก็เห็นราชวงศ์แล้วก็ ก็เหลืออยู่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีเจ้าคุณพระ มี องค์ทีปังกร มีพระองค์ทีมีเจ้าหญิงสิริวัณวลีนะคะ เท่าที่เห็นก็เป็นห่วงอยู่นะคะ ก็ฝากคนดูนะคะ อย่าโจมตีสถาบันเลยนะคะ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาว่าใครทำอะไรไม่ดีก็เม้นกลับไปบ้างก็ได้นะคะ ตอบโต้กลับไปบ้างไม่ต้องรุนแรงนะคะ เพื่อปกป้องนะคะ พระองค์ก็ทรงงานกันเหน็ดเหนื่อยนะคะ ขนาดเห็นฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะคะ ขนาด ไม่สบายยังต้องทรงงานเลยนะคะ สมเด็จย่าก็เป็นนะคะ ก็รักราชวงศ์นะคะ ช่วยกันปกป้องและดูแลนะคะ ก็ขอพระราชทานอภัยนะคะ ควรไม่ควรแล้วแต่กรุณานะคะ เพราะว่าหนูก็นำภาพท่านมาลงเพื่อที่จะช่วยให้คนดูข่าวนะคะ ได้ได้รับข่าวสารที่ถูกต้องนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะคะ ขอให้ ท่านเจ้าคุณพระมีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์เป็นที่รักของ ปวงชนชาวไทยและชาวโลกนะคะ แล้วก็ขอให้พระองค์ปลอดภัย ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขกายสุขใจสบายกายสบายใจ สวัสดีค่ะ
กอดเธอแทนฉันที